ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ ตรงกับวันที่สามสิบของเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับขึ้นสิบค่ำเดือนหนึ่งปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะไปหางานทำหรือจะไปเสี่ยงดวง ก็จะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำสีเทาสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ การเสี่ยงดวงก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ให้ท่านหาติดเนื้อติดตัวไว้นั่นก็คือเลขห้า เลขห้าจะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ให้มีติดเนื้อติดตัวไว้ท่านจะมีโชคมีลาภสำหรับเลขห้าอันเป็นเลขมงคลสำหรับท่าน ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะทำได้และจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกด้วยเรียกว่าในเรื่องของการงานจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไร ท่านก็ยังมีรายรับอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ต้องตามอกตามใจถ้าหากว่าเราไปขัดใจอาจจะมีการโต้เถียงหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องตามใจเขาไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือ วันนี้สีเหลืองกับสีชมพูสองสีจะเป็นสีที่ดีจะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านได้ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้มีติดเนื้อติดตัวติดตนไว้จะเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือเลขหก เลขหกจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการทำงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานวันนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกด้วยในเรื่องของการเงินดีวันนี้จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของคนรักวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยทำอะไรพูดจาอะไร ระวังเขาไว้บางครั้งบางคราวเราพูดดีก็กลายเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีต้องระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลสีดำสีเทาสองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีจะมีโชคมีลาภอีกด้วย ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคล ควรหาติดเนื้อติดตัวติดตนไว้จะเป็นมงคลอย่างยิ่ง นั่นก็คือเลขเก้า เลขเก้าจะเป็นเลขที่นำโชคนำลาภให้กับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ให้ท่านมีติดเนื้อติดตัวไว้ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีงานจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการทำงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกด้วยในวันนี้ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้างในช่วงของวันนี้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ให้ท่านลองดูบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปจ่ายในวันนี้ให้ท่านประหยัดอดออมไว้บ้างจะเป็นการดีคนรักคนใคร่เอาอกเอาใจพูดจาดีให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานให้ความคิดเห็นดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัว ติดตนนั่นก็คือสีขาวกับสีเทา สีขาวกับสีเทาจะเป็นสีที่ดีจะเป็นสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นมงคลอย่างยิ่งในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภหยิบอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายโชคลาภก็จะมี วันนี้เลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธควรจะมีติดเนื้อติดตัว ติดตนไว้จะเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือ เลขสี่เลขสี่จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการงาน <coughs> การงานวันนี้ท่านต้องระวังสักหน่อยหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สูงที่ต่ำอันนี้ท่านระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเงินดีวันนี้หยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองท่านจะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ก็มีรายจ่ายเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวมีทั้งรายรับและก็มีทั้งรายจ่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการทอง คนที่เกิดอยู่ในวันพุธจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลกับสีเขียวสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์จะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ เลขผานาทีเลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขแปดเลขแปดจะเป็นเลขที่ดีจะเป็นเลขที่เสริมดวงชะตาของท่าน ท่านมีเลขแปดติดเข้าไว้ท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าทำรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนในระวังในเรื่องของการ อิจฉาหรือว่ามีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกัน บางครั้งก็ไม่อยากให้ใครได้ดีให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในท่านระวังไว้ในเรื่องของ การทำงานส่วนรวมในวันนี้ในเรื่องของการเงินดีท่านจะมีรายรับและก็มีรายจ่ายสลับกันเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียน มีทั้งรายได้และก็มีทั้งรายจ่ายในช่วงของวันนี้ คนรักวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยพูดจาอะไรต้องระวังอาจจะคอยจ้องจับผิดเราอยู่ให้ท่านระวังไว้ใจเย็นๆถ้าหากใจร้อนอาจจะมีการเดือดร้อนเกิดการทะเลาะกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปลงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้สีเขียวกับสีน้ำตาลสองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านมีติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือเลขสาม เลขสามจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะเหมาะกับการค้าขายท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์จะขายอะไรหรือเพิ่งจะเริ่มลงทุนก็ถือว่ามีมีโชคมีลาภจะขายดิบขายดีเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองวันนี้ก็ดีให้คำปรึกษาหารือได้ ทำอะไรช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานดีปรึกษาได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างในช่วงของวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวจะเป็นสีที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือสีน้ำตาล สีควันบุหรี่ สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีจะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือเลขเจ็ดสำหรับเลขเจ็ดในช่วงของวันนี้แต่หากว่าท่านหาซื้อไว้จะมีโชคมีลาภจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันข้างหน้า ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านจะยุ่งยากสักหน่อยจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเซ็นสัญญงสัญญา หรือว่าไปค้ำประกันอะไร คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ระวังให้มาก อย่าคิดไปเซ็นหรือว่าอย่าไปทำอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านไปเซ็นสัญญงสัญญาหรือว่าไปค้ำประกันอะไรอาจจะไม่ดี อาจจะผิดหวังจะทำให้ท่านเสียอกเสียใจได้ในวันข้างหน้า ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินดี วันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆ คนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจพูดจาดี ช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานได้ในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านวันนี้จนครบเจ็ดวันก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา นึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมา นึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมา มากองหน้าบ้านจนท่วมเธอ งวดนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์กันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี